ในการลง Windows Xp นะคะ ขั้นแรกให้ท่านทำการตั้งค่าการบูตเครื่องซะก่อนนะคะ เมื่อบูตเครื่องเสร็จ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรารอไปสักนิดจนกว่าจะขึ้นว่าให้กดปุ่ม Enter เพื่อต่อเพื่อไปต่อ กด R เพื่อซ่อมแซม เอฟ สาม เพื่อออกนะคะ ให้เราทำการกด Enter ให้เรากด เอฟ แปด เพื่อตกลงได้เลยสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการแบ่ง partition หรือการแบ่งไดรฟ์เพื่อไว้ใช้งาน โดยตอนแรกให้เรากดปุ่ม C เพื่อสร้างไดรฟ์ขึ้นมา ให้เรากำหนดค่าความจุให้มันด้วยนะคะ เมื่อกำหนดแล้วให้กด Enter ต่อไป เพื่อจะสร้างอีกไดรฟ์ ให้เราทำตามเหมือนวิธีแรกได้เลยนะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่อมาจะเป็นหน้าการ format drive ให้เราเลือกที่ เอ็น ที เอฟ เอส แต่ว่าเราจะเลือกแบบ format ธรรมดา หรือแบบรวดเร็วก็แล้วแต่เรา รอจนกว่าจะ format เสร็จ และเช็คอะไรในเครื่องต่างๆเสร็จ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ทตัวเองภายใน สิบห้า วินาทีนะคะก็จะจบขั้นตอนการเริ่มต้นเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการติดตั้ง Windows Xp อย่างแท้จริงนะคะ ค่ะ ในการติดตั้งนี้จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ระหว่างที่ติดตั้งจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาให้เราตั้งค่าเรื่อยๆนะคะโดยในหน้าต่างแรกจะเป็นการตั้งค่าภาษาในเครื่อง ในหน้านี้ให้เรากด Next ไปได้เลย ค่ะ หน้าต่างต่อมาจะเป็นการตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของเรา เมื่อเสร็จแล้วให้กด Next ได้เลย ต่อมาจะให้ทำการใส่โค้ดเพื่อติดตั้ง ให้ Next ต่อไปสองครั้งได้เลยสำหรับหน้าต่อมาจะเป็นการตั้งโซนเวลาของเรา โดยโซนของเราจะเป็นบางกอก ฮานอย จาการ์ตา ให้กด Next ได้เลยนะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาอีกสองหน้าต่าง ในหน้านี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรให้ Next ทั้งคู่ได้เลย ต่อมาก็จะรอเพื่อให้การติดตั้งเสร็จอีกไม่กี่นาทีเท่านั้น เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ทในทันที เมื่อมีหน้าต่างขึ้นมา ให้ทำการกดโอเคได้เลยนะคะ โดยเป็นการกำหนดค่าหน้าจอโดยอัตโนมัติ รออีกสักครู่ เมื่อใกล้จะเสร็จ ก็จะมีหน้าตาจอฟ้าสวยงามนะคะ โดยจะมีปุ่มกดสีเขียว ขึ้นอยู่ด้านล่าง ให้เรากดไปเรื่อยๆ เมื่อมีการให้ตั้งค่าใดๆ ให้เราทำการปฏิเสธให้หมด และกด Next ไปหน้าใหม่เลยนะคะ เมื่อมีหน้าให้ตั้งชื่ออีกรอบ แต่ในรอบนี้จะเป็นชื่อของ My Document และกด Next ต่อไปได้เลย จากนั้นกด Finish เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้ง
สำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นของ Windows Xp จะเป็นการเลือกไฟล์ Computer My Document My Network แต่ว่า Recycle Bin เมื่อจะนำออกมาที่หน้าจอแล้วให้ทำการคลิกขวาที่หน้าจอ เลือก Property และกดที่แท็บ Desktop และกด Customize Desktop ให้ติ๊กถูกใส่ช่องว่างทั้งสามช่อง เสร็จแล้วให้กดโอเคได้เลย ก็จะพบว่ามีทั้งสามไฟล์ที่กดมาอยู่ในหน้าจอ ลบอย่างไรก็ลบไม่ออก สำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นมีอีกอย่างคือการตั้งค่าภาษาให้เสร็จ ต่อจากตอนติดตั้ง Windows และตั้งค่าตัวเปลี่ยนภาษาโดยเริ่มที่เข้าไปใน Control Panel กดตรง Delete Time Language and Regional Option และกดตรง Regional and Language Option กดแถบคำว่า Language และติ๊กถูกต้องที่ช่องว่างด้านล่างทั้งสองช่อง เมื่อเรากดมันจะขึ้นเตือน และให้เรากดโอเคได้เลย และเมื่อกดโอเค และให้กดโอเคอีกรอบ จะเป็นการติดตั้งภาษาลงเครื่องอย่างแท้จริง ในขั้นนี้จะต้องใส่แผ่น Windows ด้วย แล้วรอกว่าจะเสร็จ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ททันที ให้เราทำการกดโอเคเลย เมื่อเครื่องรีสตาร์ทเสร็จแล้วให้เราเข้าไปยังที่เดิมในตอนแรกได้เลย แต่ในตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแถบไปยัง Language ก่อน แต่ให้เลือกภาษาให้เป็นภาษาไทยเสียก่อน เมื่อเลือกแล้วให้กดไปยังแถบ Advanced และเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอีก เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วให้ทำการคลิกถูกที่ช่องด้านล่างในหน้านั้นได้เลย เมื่อกดแล้วก็จะขึ้นเตือนอีกครั้ง ให้เรากดโอเคได้เลย และเครื่องจะทำการรีสตาร์ทอีกรอบ เมื่อเครื่องรีสตาร์ทเสร็จแล้วให้เข้าไปยังที่เดิมเช่นสองครั้งแรก เหมือนเดิม แต่ในครั้งนี้ให้เราเลือกแถบ Language และกดที่ปุ่ม Detail ในขั้นตอนนี้จะเป็นการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษา เมื่อมีหน้าต่างให้ใหม่ขึ้นมาให้เรากดที่ Key Setting และกด Send Key ต่อก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอีกอัน ให้ทำการติ๊กที่คำว่า Get Account หรือปุ่มตัวหนอน นั่นเอง และทำการกดปุ่มโอเคออกให้หมดเลย เมื่อทำการกดโอเคแล้ว ให้เราทำการทดลองกดปุ่มที่ทำการไว้ดู ว่าเปลี่ยนจาก English เป็นไทยหรือไม่
ในขั้นตอนต่อมาเป็นการลงไดรเวอร์ต่างๆ เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น แต่ไดรเวอร์จะต้องเป็นรุ่นเดียวกันจึงจะ support กันได้ดี ไดรเวอร์ที่จำเป็นต่อเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องได้แก่ ไดรเวอร์เสียง ชิปเซ็ต หน้าจอ แลน สำหรับโน้ตบุ๊กจะมีไดรเวอร์กล้อง เมาส์ และไวเลสเข้ามาเพิ่มด้วย สำหรับการติดตั้งไดรเวอร์ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย เพียงแค่ทำการดับเบิลคลิกและกด Next ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเปลี่ยนที่ติดตั้งเพียงแค่เปลี่ยนค่าเล็กน้อยบางตัวเท่านั้น เมื่อเสร็จแล้วไดรเวอร์แต่ละตัวมักที่จะมีการให้รีสตาร์ทเครื่องโดยทันที เราอาจจะลงให้ครบทุกตัวก่อนค่อยรีสตาร์ทครั้งเดียวก็ได้ สำหรับการรีสตาร์ทนั้นทำให้เครื่องของเรามีค่าการทำงานที่เหมือนเดิมในตอนแรก และจะทำให้การทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อเราลงไดรเวอร์เสร็จแล้ว วิธีการเช็คเครื่องของเราว่าครบหรือไม่ ให้ทำการคลิกขวาที่ My Computer เลือก Property และกดที่ Hardware กดที่ปุ่ม Device จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาอีกอันให้ดูว่ามีป้ายเตือนสีเหลืองหรือไม่ หากมีแสดงว่าไม่ครบ แต่ถ้าหากไม่มีแสดงว่าครบแล้ว ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติม และเครื่องของเราพร้อมใช้งานแล้วสำหรับโปรแกรมประยุกต์ที่จำเป็นใน Windows Xp ช่วงต้นนั้น ไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่ เราจะลงเพียงแค่จำเป็นเท่านั้น ได้แก่ ตัวอ่านไฟล์ประเภท พี ดี เอฟ วิธีการลงก็เพียงแค่กด Next ไปเรื่อยๆ รอสักครู่ก็จะเสร็จเรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วให้ท่านทำการกด Finish เลยตัวต่อมาเป็นตัวทำให้เกิดความบันเทิงแก่ผู้ใช้ คือ โปรแกรมฟังเพลง ชื่อว่า เอ ไอ เอ็ม พี สาม เป็นโปรแกรมฟังเพลงที่เข้ามาแทนที่ Winamp ได้ดีมาก ขั้นแรกให้กดเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ หากมีภาษาไทยก็ให้เอาภาษาไทย เมื่อกดเลือกแล้วให้ทำการกด Next ไปเรื่อยๆ รอการติดตั้งจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วให้กด Finish ตัวต่อมาก็ให้ความบันเทิงเช่นกัน แต่เป็นตัวช่วยในการดูวิดีโอ ในปัจจุบันมีหลายตัวให้เลือกใช้ เช่น กอม วี แอล ซี Player เค เอ็ม Player เป็นต้น ในที่นี้เราเลือก วี แอล ซี เป็นตัวติดตั้งเป็นตัวอย่าง มีการติดตั้งคล้ายๆกับตัวฟังเพลงในตอนแรกคือกด Next ไปเรื่อยๆ รอจนเสร็จใช้เวลาไม่นานก็เสร็จเรียบร้อย ให้ท่านทำการกด Finish ได้เลย ตัวต่อมาขาดไม่ได้เลยคือโปรแกรมบีบอัดและคลายไฟล์บีบอัดหรือ WinRAR นั่นเอง เป็นโปรแกรมที่ไม่ใหญ่มากลงไม่ถึง สามสิบ วินาที ลงง่ายเพียงแค่กด Install และโอเค ก็เสร็จพร้อมใช้งานแล้ว และโปรแกรมตัวสุดท้ายจำเป็นมากสำหรับนักศึกษาคือ Microsoft Office นั่นเอง สำหรับการติดตั้งก็ไม่ยาก ในตัวนี้เป็นรุ่น สองพันเจ็ด เหมาะสำหรับ Windows Xp มาก แล้วแต่คนใช้ด้วยว่าจะชอบรุ่นไหน สำหรับการติดตั้งในตัวนี้จะถามหารหัสในการติดตั้ง ซึ่งเขาเตรียมมาให้อยู่แล้ว ให้นำมาใส่ได้เลยและกดทำต่อไป และติดตั้งเดี๋ยวนี้ รออีกสักครู่สำหรับการติดตั้งอาจจะใช้เวลานานอยู่แต่ก็คุ้มค่าที่จะรอ สำหรับในตัว Microsoft Office สองพันเจ็ด นี้ได้แก่ Microsoft Word PowerPoint Excel เป็นตัวพื้นฐานที่ผู้คนใช้กันเยอะที่สุด เมื่อลงเสร็จแล้วให้เรากดปิด และเข้าไปเช็คดูว่าครบหรือไม่ ที่ปุ่ม Start จะเห็นว่ามีแถบสีเหลืองจำนวนมาก นั่นคือตัวโปรแกรมที่ทำการติดตั้งใหม่ทั้งหมด